สวัสดีปีใหม่นะคร
คั่ะ
บ ปีใหม่แบบนี้ครับ อยากชวนทุกคนมาร่วมในการเริ่มต้นในการออมกัน
ใช่แล้วยิ่งมีกระปุกออมสินน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะโหยดีใจออมกันแบบว่าสู้ขาดใจเลยจ้า
อืม ภูมิใจ
ภูมิใจ
เอาเงินไปฝากมาแต่ละปีไง แล้วก็สะสมกระปุกออมสินมา
อา
เผื่อว่าให้ลูกเราได้เรียนรู้วิธีการออมกันอ่า
ใช่แล้วค่ะฝึกให้เด็กๆออมตั้งแต่ตอนเล็กๆเลยนะคะจะได้มีวินัยในการออมตลอดๆเลย
ครับ จะได้รู้ว่าอนาคตออมเท่าไหร่ก็เป็นของเมียหมดละครับ
<laughs> ดีมาก
<laughs> แต่ที่แน่ๆก็คือใครก็ตามที่ยังไม่รู้เรื่องของการเงิน
อา
ทั้งการเริ่มต้นในการออม การจัดการความรู้ด้านการเงิน
อืม ต้องทำไงคะ
โอ้ง่ายมากเลยครับ นี่เลย พอดีเจอพอดีเลยว่าข้างหลังกระปุกออมสินของออมสินเขาเนี่ย
อืม
เริ่มงงกระปุกออมสินของออมสิน แล้วก็ไปออมสินได้มาจากออมสิน
ใช่ ค่ะ
เขามี คิว อาร์ Code นะครับ ที่จะให้ความรู้ด้านการเงินจากแสนดี เจ้าต้องเรียนรู้ไว้เจ้าต้องเรียนรู้ไว้
ค่ะ ค่ะ
สะสมเงิน สะสมเงิน
สะสมเงิน
ตั้งแต่วันนี้นะครับ เอาใครสนใจครับ เดี๋ยวขึ้นให้ดูหน้าจอเลยครับ นี่ คิว อาร์ Code ความรู้ด้านการเงินจากออมสินกัน
ค่ะ
เผื่อว่าอนาคตจะได้เก็บหอมรอมริบ มีไว้เลี้ยงเมีย
อื
เลี้ยงครอบครัวให้ลูกไม่ลำบาก
ม อืม อืมดีมากเลยค่ะ อืม
<laughs> เอาไป ป้าวิ่งเล่นกัน
โอเค